สวัสดีค่ะ ก็พบกับน้องแอนนานะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราอยู่อยู่ที่พักอะไรคะพี่สเวน
เซน
เซนวิลล่านะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบตึกนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบห้องพักเหมือนที่น้องแอนนาเพิ่งลงคลิปไปนะคะ ส่วนวิวข้างหลังนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักมากเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่
เป็น วิวภูเขานะคะ
สระสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่ต้อง ยี่สิบ เมตรขึ้นไปใช่ไหม
เมตรยี่สิบเซน
เมตรยี่สิบเซนขึ้นไปนะคะ ซึ่งน้องแอนนาเดินได้หมดแล้วนะคะ
อ่าแต่ว่าเมื่อวานน้องแอนนาไปเดินเล่นสระผู้ใหญ่มา
แล้วแล้วก็มีซาวาน่าด้วยนะคะ
<laughs> สาวหน้าค่ะ
ซาวน่านะคะพี่แอนนาอยู่ไม่ไหวเลยหนีออกก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องแอนนามีขนมญี่ปุ่นอันนี้มาทำให้ด้วยนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย เหมือนเยลลี่อะค่ะ ที่มันต้องหยอดสีแล้วก็ปั้นปั้นเป็น
อ๋อ
มันเหมือนแล้วข้างหลังมีวิธีทำซึ่งอ่านไม่ออกเหมือนเดิมเฮ้ยน้องๆ อันนี้มันมีสแกนด้วยค่ะ
อ๋อ ภาษาไทยเหมือนเดิมเหรอ เป็นภาษาอะไร
อันนี้เป็นมีทุกภาษา
อาจจะเป็นวิดีโอใช่ไหมวิดีโอสอนทำ
แต่เราจะลองทำเองนะคะ ถุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นสลับสีกันนะคะคลิปนี้พี่เอลซ่าไม่มานะคะ อุ้ยน้องสวยมากเลยค่ะ
เอาเป็นแม่พิมพ์ด้วยเหรอ มีแม่พิมพ์ให้ด้วย
นี่เดี๋ยว อันนี้เราจะอธิบายก่อนอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแม่พิมพ์แล้วก็ให้เราหมุนหมุนแกะออกเหมือนชุดซิวาเนียนะคะ แล้วก็จะมีถุง เป็นด่าง อันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกเป็นฉากอะค่ะ แล้วก็ให้เรามาปั้นเป็นแม่พิมพ์แล้วก็มาใส่ในนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในนี้ให้น้องๆดูนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีกระต่ายพวกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีสามสีแล้วก็ที่ดูดน้ำ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เย้ บีบน้ำไม่ถึงขีด ก็บีบจนกว่าเราจะพอใจนะคะ แล้วก็ถึงขีดนะคะ ถ้าเกินเราเราต้องดู
ใส่น้ำให้ถึงขีดเลยนะคะ เขาจะมีขีดบอก
นี่ค่ะขีด
อ่า ใช่แล้วค่ะ เขาจะมีขีดบอกแล้วก็ใส่
แต่ว่าเราต้องใส่ทั้งสี่อันเลยหรือเปล่าคะ เพราะว่าสีมันไม่มีหมายเลข
สามอันค่ะ
สามอันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่ใส่ จะเกินไหมอะน้อง
อืม
ประมาณนี้นะคะ มา ส่วนแล้วก็ทำเหมือนกันนะคะ สักสามอันใช่ไหมคะ อันนี้ไว้ตรงนี้กันแล้วกันนะคะ ต่อไปเขาบอกให้ เคหนึ่งสอง มา ไม่มีกรรไกรค่ะ
โอเค ฉีกนะเป็นแม่สีนะฮะเทแม่สีลงใน
เห็นแม่สีแล้วตอนนี้เขาก็จะบอก
วิธีผสมสีใช่ไหมคะ
ผสมด้วยนะคะ นี่นะคะ สีฟ้านะคะกลิ่นเหมือนโซดา สีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ ส่วนสีเหลืองกลิ่น เอ่อ มะนาวค่ะ
แม่สีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมาผสมสีกัน
ผสม secondary color ตรงช่องเล็กๆ
จะมาทำชมพูกับเหลืองก็คือสีส้มนะคะ ดูขึ้น
เป็นสีแดงนะ สีแดง
อ่ะสีแดงค่ะ
ดูดขึ้นมาโอเค
ต้องใส่เยอะขนาดนี้ไหมคะ
ก็ แล้วแต่ว่าเราจะใช้สีส้มเยอะแค่ไหนนะคะ
ตึ๊ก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 
เออ แล้วก็ใส่ช่องอื่นด้วยก็ได้
ตึ๊ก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  เอากลับก่อนนะคะ
เยอะ
ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ ขอเอารุ่นนี้ก่อนนะ เอานี้ให้เสร็จนะเฮ้ แล้วก็ทำจนกว่าเราจะได้สีส้มที่เราชอบนะคะ แล้วก็บีบกลับนะคะ มาเรามาคนสีที่เราต้องการกันเลย
โอเคลองดูค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เป็นมินิฟล็อกนะคะ สีส้มนี่สวย กลิ่นผสมกันแล้วมันดูแปลกอะค่ะ
กลายเป็นรสส้มไหมคะ
แย่กว่าเดิมค่ะ
โอเคค่ะอยากได้สีอะไรต่อก็ลองผสมดูนะคะ
ตอนนี้พี่นาก็ผสมสีเสร็จแล้วนะคะ เย้น้องๆค่ะไก่ยังไม่ไปเลยค่ะ
ไก่
ไก่ขันยังไม่ไปเลยค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าสีเดิมนะคะ
อ๋อ
เป็นฟ้าแดง เอ่อเหลืองนะคะ เรามาดูสีแรก สีแรกนะคะก็คือสีส้ม ส่วนสีที่สองก็คือสีเขียว สีที่สาม
ส้มอ่อน
อ๋อสีที่ สีที่สามพี่นาตั้งใจว่าจะเป็นสีชมพู เดี๋ยวพี่นาขอทำใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้สีเหลืองมันมาปนนะคะ
อ๋อ โอเคทำเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่นาขอทำ สีชมพูก็คือเอาน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องผสมกับสีอะไร แล้วก็หยอดลงไป หยอดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสีแดงมาผสมค่ะ
สีแดงใส่นิดหน่อยใช่ไหมคะ
สีแดงใส่ตามใจชอบว่าเราอยากได้สีชมพูเข้มหรือสีชมพูอ่อนๆนะคะ
อื ม
ใส่ มามามา ถ้าเยอะเกินไปก็สามารถใส่น้ำได้นะคะ
โอเค
อันนี้เยอะเกินไปพี่นาก็ใส่น้ำนะคะ ทำให้พอดีแล้วเดี๋ยวมันยาก อ่อนไหม อ่อนไหม อ่อนนะคะ พี่นาจะทำเป็นกระต่ายสีชมพูน่ารัก
โอเคค่ะต่อไปเป็นการทำ รูปร่างแล้ว
ทำรูปร่างก็คือเดี๋ยวให้น้องๆหยิบถุงอันนี้ให้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เดี๋ยว ฉีกลงไป
จะทำเป็นรูปร่างอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อ่าโอเค
ทำไมเราไม่ใช้จานทำทำไมต้องมาทำอย่างนี้ด้วย
นั่นน่ะสิจริงๆทำในไหนก็ได้นะเติมนิดนึงนะคะ
ติ๊ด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 หู
โอเค
จะกวาดออกไหมคะ
เอาเลยก็ได้ค่ะ ดอกไม้สีอะไรดีคะ
สีชมพูกับแดง
โอเคลองดูค่ะ หยดสีชมพูลงไปค่ะ
จะหยดสีชมพูลงไปนะคะสีชมพูโอ้ยังมีน้ำอยู่เลย นี่สีชมพูเพียงนา
อืม คนสีชมพูแล้วเนาะโอเค
คนละค่ะ
ลองดูค่ะ
หวานมันน่ารักจังเลย
มันจะเป็นยังไงอะคะเนี่ย
มันจะแข็งได้ยังไงอะคะตอนนี้มันเป็น
นั่นน่ะสิ
เราสามารถเอาสีมาผสมกันได้นะจ๊ะเด็กๆตึ๊กตึ๊กตึ๊กตื้อดึกตึ๊กตื้อ ตึ๊ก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 ดึก อ่าฮุกฮุกฮุกอ่าฮิกฮิกฮิก ได้แล้วค่ะ นี่เราทำสำเราทำสำเร็จแล้วนะคะเป็นรูปดอกไม้ก็คือลักษณะของมันก็จะ
อืม
เหนียวเหนียวอย่างนี้แล้วมันก็จะติดอย่างนี้เลยนะคะข้างหลังก็จะเป็นแบบ
อืมโอเค
โฟมอะค่ะ น้องดูดิอุ้ย
โอเค
มันตั้งไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวเรามาทำอะไรต่อไปกันเลยเย้ ต่อไป น้องค่ะตอนนี้พี่นาก็จัดเสร็จแล้วเย้ มาเรามาแนะนำกันเลยอันนี้ก็คือปลานะคะ
อืมค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือดอกไม้แล้วก็มีกระต่ายแล้วก็มีบ้านของพี่นา อันนี้นะคะจะเป็นบ้านของคุณย่านะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นดอกไม้สองดอกนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีฉากหลังต่างๆเย้
รสชาติล่ะคะรสชาติ
รสชาติเดี๋ยวพี่นาขอชิมกันนะ
เอาละค่ะมาดูหน้าพี่นาตอนชิมกันดีกว่าค่ะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวพี่นาจะให้น้องๆโหวตว่าให้พี่นากินอันไหนนะคะบ้านกดหนึ่ง บ้านของคุณย่ากดสองนะคะ อ่ะเลือกมาเลยของใครของใครของใคร เบอร์หนึ่งนะคะ เย่ก็คือของน้องพี่นา ค่ะ
สีอะไรคะสีรุ้ง
สีลุงค่ะ
โอเคจะเป็นรสชาติยังไงไปดูหน้าพี่นากันดีกว่า
มีสีลุงสองอันนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นสกินเฉยๆนะคะ เจนเจนอะ
เป็นไงคะ หนึบหนึบ
มันเหนียวหวานหวานฝรั่งอะค่ะแล้วมันจะหวานหวานนะคะ
เหมือนหมากฝรั่งเลยเหมือนหมากฝรั่งหวานหวาน
เหมือนเจลลี่นิ่มๆอะค่ะ
อ๋อเป็นเยลลี่ใช่ไหมคะหนึบหนึบเหมือนเยลลี่
แล้วพอตักไปมันจะแบบยืดอะค่ะ เนี่ย
อ๋อเหมือนเยลลี่เลย
ยืดเนี่ยค่ะ
เหมือนเยลลี่แล้วรสชาติล่ะคะรสชาติ
รสชาติก็หวานค่ะ
มีรสหวานแล้วแบบมีรสอื่นไหมคะแบบกลิ่นอะไรมีไหม
กลิ่นมันก็จะตามกลิ่นของมันนะคะ
กลิ่นตามสีใช่ไหมคะ
ตามสี
อ๋อ
เห็ดฟางเขาก็จะเป็น โซดา
โซดา
สีเขียวก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเอาไปผสมกัน
อ๋อสีเขียวเกิดจากการผสมกันก็เลยกลิ่นตีกันมั่วเลย
แต่ชมพูก็ชมพู ใช่ ถ้าเรากินแบบนี้อย่างเดียวก็
และสีแดงกลิ่นอะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อ้าวว้าวอร่อย
นะคะต่อไปเป็นอืมอะไร ดอกไม้แล้วนะคะ
ดอกไม้สีเหลืองค่ะหรือสีรุ้งคะ
มีดอกไม้สีเหลืองหนึ่งนะคะ สีชมพูสองสีเหลืองสามเบอร์อะไรคะ เบอร์สามค่ะโอเค น่าเกลียดมาก
<laughs> เอาละค่ะสีเหลือง
อันนี้พี่เซเว่นทำนะคะ
สีเหลืองรสอะไรนะคะ
มะนาว
มะนาวโอเค
ไม่เอาเธอเบ
มะนาวเชอร์เบตด้วยอุ้ยอร่อยเลยดิ
เหมือนไอติมเลย
อร่อยไหมคะ
มีภูเขา
อร่อยไหมคะ
ยืดได้ค่ะมันจะเหมือนชีสเลยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
อันนี้นะคะ อันจะอันนี้มันจะออกเปรี้ยวแต่อันอื่นมันจะออกหวาน เพราะนี้เป็นมะนาวมันจะออกเปรี้ยวนะคะ อืมโอเค ต่อไปเดี๋ยวมาอีกสองอันก็คือสีรุ้งกับสีชมพูค่ะ เอาสีอะไรคะ
เอาสีชมพูค่ะ
อันแรกที่เราทำและ อันแรกที่เราทำสวยสุดนะคะ อืม ยิ่งทิ้งไว้นานมันจะยิ่งยืดนะคะ อืมอร่อย